สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองที่น่ารักของครูทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูเบนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูหวานค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่สามในการที่มามอบความรู้ให้แก่เด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะซึ่งกิจกรรมที่สามของเรานั้นมีชื่อว่าหุ่นถุงมือกระดาษ A ถึง Z นั่นเองค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เราก็ไปบริหารร่างกายบริหารนิ้วมือของเรากันก่อนเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปบริหารร่างกายบริหารนิ้วมือของเรากันก่อนเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆยังไม่เหนื่อยนะคะ เราไปทำกิจกรรมถุงมือกระดาษ A ถึง Z ของเรากันต่อเลยดีกว่าค่ะ แต่จะมีวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยหลายๆอย่างเลยเด็กๆเห็นไหมคะโดยวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะคุณครูเบนและคุณครูหวานได้จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆโดยคุณครูเบนและคุณครูหวานได้อ่านำอุปกรณ์นะคะใส่ไว้ในแฟ้มเพื่อให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูแล้วนะคะซึ่งอ่าอุปกรณ์นะคะของเราก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะก็จะเป็น ถุงมือกระดาษนะคะซึ่งจะมีในถุงกระดาษนะคะเด็กๆเห็นไหมคะก็จะมีบัตรพยัญชนะ A ถึง Z นะคะซึ่งเด็กๆแต่ละคนจะได้พยัญชนะที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าของเด็กๆจะได้ตัวพยัญชนะอะไรบ้าง ค่ะและต่อไปนะคะก็จะเป็นอ่าเป็นหัวของสัตว์น้อยนะคะโดยคุณครูเบนจะทำเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะเลือกตามจินตนาการเลยค่ะว่าเด็กๆจะใช้เป็นรูปหัวสัตว์ของตัวไหนหรือเป็นสัตว์ชนิดไหนค่ะแล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะในแฟ้มของเด็กๆนะคะก็จะมีเศษกระดาษนะคะโดยคุณครูได้แบ่งไว้ให้เด็กๆในของแต่ละคนแล้วนะคะและวัสดุอุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเราก็คือกรรไกรนะคะแต่เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยในการตัดนะคะเพื่อนำมาทำเป็นภาพตัดปะเจ้ากบและพยัญชนะตัวอักษรภาษาอังกฤษของเรานั่นเองค่ะและวัสดุอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของเรานะคะก็คือกาวลาเทคค่ะซึ่งมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือเจ้ากบน้อยนะคะ หรือเป็นถุงกระดาษ A ถึง Z ของคุณครูเบนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆยังทำไม่เสร็จนะคะ สามารถไปรับชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ทาง YouTube ที่คุณครูได้ส่งให้ไปนะคะ กิจกรรมนี้นะคะทำให้เด็กนะคะมีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อเล็กของเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูก็จบลงแล้ว ไว้พบกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ